สม
นี่ นะ
อะไรคะ อะไรคะ
หลังจากเรากินเสร็จนะคะเราก็ต้องเอาน้ำเติมเข้าไป
เพราะอะไรคะ
ทำความสะอาดแล้วก็กินใหม่ค่ะ
โอ้มันจะได้หมดผง โอ้โห สุดยอด
เอาน้ำเติมเข้าไปด้วยคิดได้
โอ้ การได้กินกาแฟบน รูฟท็อป ดีอะ
หนูไม่หวยหา
ให้สูงชะลูดด้วยนะ
สุชรูด
อะไร ว้าว น่ารักจังเลยอ่ะ น่ารักมากเลย อุ้ยไอติมน่ารักมาก ในบรรยากาศเกาหลีนะคะ ที่แสนหวาน
แล้วฟังเพลง
แต่ดูเพลงนะคะ เฮ้ย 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 โอ้ โอ้ยขอไปทางนี้ดีกว่า
ไปทางนี้ดีกว่า
นี่ ขอไปทางนี้ดีกว่า โอ้ยนี่กินสดๆเลยนะคะ แล่สดๆ นี่ก็บอกว่า เอ๊ะทำไมแบบในจานมันเหมือนแซลมอนปลอมเลย ก็ปลอมไงที่คำโง่อะ
ก็ปลอมจริง
โอ้
โอ้ย
โห โอ
ยังไง้เนี่ย
ย
โอ้ย
ยังไงเนี่ย
ตัวใหญ่มาก
โอ้โห
โอ้
ตายครับ ตายครับบอกเลย
นี่
โอเค
โอ้โห
นี่นะครับฝีมือคนนี้นะครับ
นี่ไง
นี่ไงบีหยิบเลยบีหยิบเลยหยิบกินออกมาทั้งชิ้น
โอ้ขอบคุณค่ะ โอ
โอ้โห้
ยหยิบหมดไหมคะเนี่ย ขอบคุณค่ะ โอ้โห โอ้โห เอาจานเราขึ้นไปอยู่บนฟ้าเลยอะ ค่ะ
이거는 이영아 씨, 이영아.
อ่า
คนโดนหนักสุดคือใครคนนี้โดนหนักสุด
โอ้ยใครคิดว่าจะเห็นภาพนี้เนี่ย
น้องกี่บาทครับน้อง
โอ้ยน่ารักจังเลย โอ้โห ตืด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 โอ้น่ารักทั้งสามคนเลยขอบคุณนะคะ พวกเราเดินได้มากเลยค่ะเนี่ย เมื่อยจริงๆอ่ะ เมื่อยมากเลยทำไงดี
นอกจากไม่ช่วยเลยยังจะถ่วงเวลาอีก
ว้าวโอ้ยหลังจากช้อปปิ้งนะคะ ว้าว สุดยอด โอ้ โอ้ <laughs> อี
โทษค่ะ
โอ้
โอปป้าน่ารักอ่ะ
โอปป้าน่ารักสุด
สตรอเบอรี่เอาไม่ใช่
แฟนใครเนี่ย แฟนใครเนี่ย แฟนคนนี้ แฟนคนนี้
จบเลยจบเลย มือหนัก